ฝ่ายพัฒนาชุมชนครับ ฝ่ายหนิงครับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
อืม
ของเราเนี่ย สาระไม่ค่อยมีหรอก แค่มีแค่หน้าตาดีไปวันๆค่ะ
นะครับนี่คือเอ่อทีมที่อ่า
สีสันค่ะสีสัน
สีสันนะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบเออชนะเลิศได้
หรือเปล่า
นะนะ
selection เราพร้อมท่านผอให้สโลแกนแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ไม่เน้นเนื้อหาแต่เน้นหน้าตานะคะ
อ่
วันนี้
เน้นขาย
า
ค่ะ
หน้าขายหน้า
เน้นขายหน้าแต่ให้เว้นวรรคให้ถูกด้วยนะคะ
ขายหน้าตา
ขาย
เป็น
ขายหน้า
เป็นเป็นสโลแกนเป็นสโลแกนใช่ไหมครับ อ่าโอเค ก็วันนี้ก็น่าจะเสนอผลงาน
ค่ะ
ในในรอบปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ที่เราปฏิบัติงานที่ผ่านมา
ใช่ใช่ค่ะเราคือ
ครับ
To be เขตตลิ่งชันค่ะ
เขตตลิ่งชันครับผม
เราเตรียมพร้อมมาอย่างดี แล้วก็ซักซ้อมมาทุกวันโดยท่านผอวันลบค่ะ
ครับผมแล้วก็เพื่อไม่ให้ทีมงานเครียดนะครับ แล้วก็มาสร้างสีสันให้กับทีมงานนะครับ แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะฮะชิสนพงษ์นันทศิวัฒกุลคนข่าวกทมนะครับ วันนี้เรามายืนอยู่ที่เดอะแอมเบรอนนะครับโรงแรมในพื้นที่เขตดินแดงนะครับ ก็มีการประกวด To be number one เขตนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะฮะสำนักงานเขตตลิ่งชันก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ บริเวณด้านหลังเรานะครับ ก็จะเป็นทีมงานของอาน้องๆสำนักงานเขตตลิ่งชัน เพื่อที่จะเสนอผลงานในเรื่องของการปฏิบัติงาน To be number one และเหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปครับ เจอกับฝ่ายพัฒนาชุมชนครับฝ่ายหนิงครับเป็นไงบ้างครับ วันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
อืม
ของเราเนี่ย สาระไม่ค่อยมีหรอก แค่มีแค่หน้าตาดีไปวันๆค่ะ
นะครับนี่คือเอ่อทีมที่อ่า
สีสันค่ะสีสัน
สีสันนะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบเออชนะเลิศได้
หรือเปล่า
นะนะ
selection เราพร้อมท่านผอให้สโลแกนแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ไม่เน้นเนื้อหาแต่เน้นหน้าตานะคะ
อ่
วันนี้
เน้นขาย
า
ค่ะ
หน้า
เน้นขายหน้า
ขายหน้าตา
แต่ให้เว้นวรรคให้ถูกด้วยนะคะ ขาย
เป็น
ขายหน้า
เป็นเป็นสโลแกนเป็นสโลแกนใช่ไหมครับ อ่าโอเค ก็วันนี้ก็น่าจะเสนอผลงาน
ค่ะ
ในในรอบปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ที่เราปฏิบัติงานที่ผ่านมา
ใช่ใช่ค่ะเราคือ
ครับ
To be เขตตลิ่งชันค่ะ
เขตตลิ่งชันครับ
เราเตรียมพร้อมมาอย่างดี แล้วก็ซักซ้อมมาทุกวันโดยท่านผอวันลบค่ะ
ครับผมแล้วก็เพื่อไม่ให้ทีมงานเครียดนะครับ แล้วก็มาสร้างสีสันให้กับทีมงานนะครับ แล้วก็ไปอ่ะนะครับ มาสอบถามน้องๆ โอ้โห วันนี้ วันนี้มาเจอฝ่ายติ๊กฝ่ายปกครอง เดี๋ยวดูกล้องก่อน เป็นยังไงวันนี้พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ เกินร้อยค่ะ เพราะว่าท่านผอบอกว่า เขตเรา
ชนะได้
เขตเรา เขตเราว่าไงนะฝ่ายเหน่งเขตเราพร้อมกัน
อ่าฮะ
เน้นอะไร
ไม่เน้นเนื้อหาค่ะ
เน้นหน้าตาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับทีมงานแดนเซอร์ครับ ตามไปครับ นี่ครับกำลังแต่งเนื้อแต่งตัว ทีมงานแดนเซอร์ของเราอ่าเสื้อส้มคนไหนเสื้อส้มแดนเซอร์นี่โอ้โหนี่นะครับแดนเซอร์เรากำลังเติมพลังอยู่นะครับ แต่ละท่านนะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่นะครับของเรานะฮะนี่นี่ครับนี่อ่านี่ครับอ่ะอันนี้เติมพลังนะครับ รอที่จะเข้าแข่งขันนะครับอ่ะโอเคครับอ่าฮะพร้อม
วันนี้ก็มาช่วยอ่า To be number one เขตตลิ่งชัน
ครับผม
นำทีมกองยาวของฝ่ายรักษา เพิ่งซ้อมกันได้แค่สองชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง
โอเค แต่เราซ้อมทุกวันใช่ไหม
เราซ้อมทุก
อ่าโอเคโอเคครับ อืมอันนี้ก็เป็น เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ อ่า ทีมเสบียงนะครับ อันนี้ทีมเสบียงนะครับ เป็นไงบ้าง
โอ้โหเยี่ยม
ดีค่ะ เพียบค่ะ เต็มที่ค่ะ
ครับผมอันนี้จัดจัดอะไรมาบ้าง
สู้เต็มร้อย
น้ำหวานมีทั้งน้ำเปล่า มีทุกอย่างเลยค่ะ เตรียมมาพร้อมน้ำแข็งก็ถูกสุขาลักษณะ
อ่า อ่า โอเค
มาสิ่งแวดล้อมมาเองสิ่งแวดล้อมมาเอง
อ่า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอเค
อาหาร
อาหารมื้อเย็น
นี่ครับอาหารครับ
มาครบค่ะมาครบ
มาครบใกล้ๆเลยครับ อ่าโอเคนี่ มาครบนะครับ
ไข่เงาะหน่อย
ได้ครับ นี่โอ้โห มีเงาะด้วย มีเงาะด้วย นี่มีเงาะด้วย เงาะอร่อย
เงาะอร่อย หอยใหญ่ส้มโอหวานสารขาว
เออ ตลิ่งชัน
ใช่
แล้วก็ตลาดน้ำสองคลอง
ใช่
แล้วก็
ตลาดน้ำเรื่องชื่อ เรื่องลือประเพณีชักพระ
อืม โอเค ครับผม <laughs> กองยาวของตลิ่งชันครับนี่นะครับ นี่ พร้อมเติมพลังเรียบร้อยนะครับ รอห้าโมงเย็นครับวันนี้นะท่านผู้ชมฮะภาพบรรยากาศในเรื่องของการรอขึ้นเวทีประกวดนะครับ ทุกคนดูท่าทางน่าตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะแอบไปหาด้านในที่ผอนั่งอยู่นะครับไปตามมาครับ ตามมาครับตามมา ตามมาครับ
ครับ
ตามมาตามมาตามมาครับ ท่าน โอ้นี่เจอท่านผอพอดีครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็คึกคึกคึกคักพอสมควรนะครับ ในการอ่าเข้าร่วมประกวดเขต To be number one ของเขตนะฮะซึ่งก็มีหลายเขตก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็เอ่อทุกเขตก็ให้ความสำคัญกับงานนี้นะฮะที่จะเข้าร่วมประกวดนะครับ เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในระดับเขตครับ ในส่วนของตลิ่งชันเองเราก็มีความพร้อมนะเราพามากว่า 50 ชีวิตนะครับ ฝึกซ้อมมาหลายวันนะครับ เราก็จะมีความคาดหวังเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะเข้ารอบลึกๆครับ
ขอบคุณครับ นี่นะฮะท่านผอเขตนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวต้องเบาๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่าด้านหน้ายังมีการประกวดอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไว้แค่นี้ก่อนครับ